สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ Limited นะคะ ทะเบียน สาม ขอไข่ยอผู้หญิง หนึ่งศูนย์หกสอง กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติสีดำค่ะ ปี สองพันสิบ นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะ เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ผ่อนประมาณเดือนละ ห้าพัน นะคะ นิดๆเนาะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ Limited คันนี้นะคะ เขาก็จะให้มาในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพัดพาไปชมในส่วนของรอบคัน แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างสำหรับเจ้าคันนี้เนาะค่ะ มาดูกัน อันดับแรกนะคะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้ารถนะคะของ Yaris คันนี้นะคะ ก็จะมีโลโก้ Toyota นะคะ โครเมียมนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ สีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะ โคมไฟของเขานะคะ เป็นโคมไฟนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นโคมไฟนะคะ multi-reflector เนาะค่ะ แล้วก็ในส่วนของมาพร้อมกับ ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ค่ะ โคมไฟของเขาเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ ลูกค้าคะค่ะเหลี่ยมสันตัวรถยังคงชัดเจนนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของล้อของเขานะคะ ล้อของเขานะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ เป็นยางนะคะ ยี่ห้อมิชลินเนาะค่ะ เป็นในส่วนของล้อแม็ก สิบห้า นิ้วค่ะลูกค้าคะค่ะ เป็นปียาง สองพันสิบเก้า นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางของเขานะคะ จะเป็น หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นั่นเองค่ะลูกค้าคะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงาน Toyota เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของดอกยางนะคะ เช็คกันไปได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะค่ะ แล้วก็มีสเกิร์ตในส่วนของรอบคันอย่างที่พัดเรียนแจ้งเนาะค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างของเขานะคะ มีมาให้นะคะค่ะ แล้วก็กระจกของเขาเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนใดๆเลยเนาะค่ะ ซึ่งเพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างรถนะคะ ทุกคันไม่มีชนหนักนะคะพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่ามีในส่วนของรอยเฉี่ยวชน อันนี้เราก็จะเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเนาะก็จะมีรถมือสองก็จะมีเฉี่ยวชนเป็นกันบ้างเนาะสำหรับรถนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ ด้านบนมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ กระจกของเขาเป็นกระจกเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยมาพร้อมกับไล่ฝ้าให้เลยค่ะ มีสัญลักษณ์นะคะ Toyota Yaris นะคะ Limited นะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะค่ะแล้วก็มีในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะด้านหลังด้วยก็คือสเกิร์ตรอบคันนั่นเองค่ะสำหรับ Limited คันนี้นะคะ ค่ะตัวรถนะคะไม่มีในส่วนของลักยิ้มแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะอาจจะมีรอยขีดข่วนนะคะซึ่งถ้าเราเก็บงานให้กับคุณลูกค้าได้เราก็จะเก็บนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะค่ะลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม เดี๋ยวพัดแปะเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะหรือว่าลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะที่เพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะสาขาสองจะอยู่ที่เสรีไทยเก้าสิบห้านั่นเองค่ะค่ะอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะติดต่อพัดมาได้เลยมาปรึกษานะคะหรือว่ามาเช็คเครดิตได้เลยนะคะ ค่ะซึ่งลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถออกรถกับเราได้ไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านเพชรยนต์ของเรานะคะเรามีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะพร้อมกับสไลด์รถนะคะไปส่งถึงลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยเนาะสำหรับลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมารับรถด้วยตนเองนะคะ ค่ะแล้วก็คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้าค่ะค่ะมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้านะคะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะลูกค้าค่ะ ค่ะหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาจะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะคะลูกค้าคะค่ะคันนี้นะคะจะเป็นระบบ Engine Start นะคะหรือว่า Start มือนั่นเองนะคะค่ะแผงประตูนะคะฝั่งคนขับนะคะจะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะลูกค้าคะค่ะรวมไปถึงในส่วนของพับเก็บกระจกมองข้างนะคะก็จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ค่ะคอนโซลด้านหน้านะคะกว้างขวางมากๆเลยนะคะลูกค้าคะค่ะมีในส่วนของที่เก็บนะคะสัมภาระให้ทั้งสองช่องเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะเบาะของเขาเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เพดานด้านบนของเขานะคะไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยไม่มีรอยเจิมนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของที่บังแดดของเขายังคงสมบูรณ์อยู่เลยนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะจะมีในส่วนของกล้องบันทึกภาพเนาะค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างนะคะให้กับผู้โดยสารด้านหน้านะคะแล้วก็ผู้โดยสารแถวหลังนะคะตรงกลางให้ด้วยนะคะ ค่ะกว้างขวางมากๆเลยนะคะเป็นคันเล็กๆนะคะแต่ว่านั่งแล้วสบายโปร่งนะคะหลังคาสูงนะคะไม่อึดอัดแน่นอนค่ะสครับเพจนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเป็นสัญลักษณ์ยาริสนะคะลูกค้าคะค่ะแล้วก็เพจนะคะเป็นเพจเดิมๆนะคะจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับใดๆเลยนะคะ รอยเมคอัพยังคงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าคะ ค่ะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารแถวหลังกันนะคะ ค่ะ ผู้โดยสารแถวหลังนะคะ สามารถที่จะพับเบาะนะคะ แล้วก็ใส่สิ่งของสัมภาระนะคะได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ มีในส่วนของถาดท้ายมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะไปนะคะปิกนิกตั้งแคมป์ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะขนย้ายสัมภาระคุณลูกค้าได้เลยนะคะค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อพัดเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ด้านล่างคลิปเลยนะคะ ลูกค้าขาติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว S Limited คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ สีดำนะคะ ปี สองพันสิบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรโดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าค่ะ ผ่อนสบายสบายกระเป๋าเลยนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะ แล้วก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพัดจะพาไปรีวิว รถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ